บรรยากาศค่ะ เขียดฮ้องออดแอด ออดแอด ออดแอด หลังฝนตก ฝนตกตั้งแต่บ่าย 3 ค่ะพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งค่ะ มาตึกปลา น้ำจนแดงค่ะ มืดก็แต่เช้าตั้งแต่ตี 5 ค่ะ เจอกันตรงนี้อีก พรุ่งนี้ ฟ้าฮ้อง ฝั่งพุ้นกับมีอีกผู้หนึ่งค่ะ ฝั่งนี้อีกผู้หนึ่ง แน่
โตนะฮะ
โอ้ โย แน่ สะเด สะเด จะได้ขอเท่ากันดีได้ มานเด้อ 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 ทอยน้ำยึง ยินทุน่วงไอ้น้ำยึงยี่ เออ สะดงลู สะดงโอยบุญนะ ทางพุ้นน่ะสิเห็นอยู่บ่ ปลากระแยงกับปลาบ่กระแยงเนาะ มืดแล้วเนาะ <laughs> ยก
อยากดูก็ให้มัดเด้อ
แพรว่าผ้าไหม เออ จูจู อันตะตอนดึกๆ ปันหมู่อะ ตะวังทุ่ม 2 ทุ่ม เบี้ย
มาท่วงไปเถอะ มาแล้วมาเฮิบเลยจ่อแล้วก็นั่งก็ได้นะ ดูอดทำบุญโต๊ะ 2-3 ทุ่มแล้วเนาะ
ให้เด้อ ถ้าเมียไปลัดได้ยังแซงแต่บ่าย 3 เด้อเนาะ เมียลัดยวงเด้อ เด้อ ฝนลัดหน้า จะเมื่อแสงรับเด้
นั่งมันเลย
จีเนยบุญ
กินหมดว่าชูจะลำดาใส่เอาสู้
เมื่อจูเม่นรถกับมึงทีเดียวไหม
รถไทย บึดจวนหนึ่งไหมแหละแน่จูเนยบุญกับซองทุ่มจังจูบานะไป <laughs> อันบืนระวังเสียสะแยงหนึ่งเด้อ
เยื่อมเลยไง เยื่อมเกลือมาต่อ
เออแน่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วประเสื่อม ประเสื่อมมาแล้ว มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ยพุ่น น่าจะตกอีกแหละตอนเย็นเนี่ย โอ้เสียสัวขนาด
แจ้งสิยืดผ่าน
เออ ใส่ใส่ใส่
โป้เหรอคะ
เบิร์นจะมูจะงานไหมเด้อ
โอ้โหดอกบัวที่งานที่นอก
ตัดปวดที่งานมันก็แค่งวกมันยังตัดปวดที่งาน
ฮะบัทันเบิร์นว่าจะงานเป็น ยกแม่ยกแล้วเด้อแม่ได้ลายอยู่เด้อไป
ได้แล้วรอด
มาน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  ลุ่นลุ่นลุ่น ห่าน บาทละโต
โอ้ บอ เมื่อแม่บาดโตบาดมือข้าวเดียวได้หลาย
อืม
โตนั่นได้พ่อหมกพ่อเก
ห่าน
เป็นแล้วสองตัว สามตัว
ตัวบนพุ่นเด้ ตัวสามสี่ตัวตัวบนนั่นอีก
ปันกันนั่นคือโอ้
มุดบาทละครึ่งกิโลโลก็ปันโรเนาะ โอ้ ตะแบบปะจี้โลก็ปันรบรบรบโลปันโร เอาตัวพูดมานบ่ เต้นจุดจัดจุดจัดไหนก็บ่ไหนได้ฟังพุ่นได้
สามตัว
เออ
ปลาขะแยง
ปลากระแยงปลากระแยง
เนาะ ปลาขะแยงมันเป็ดโลดละสั้นมันบ่ร้อง
เริ่มมานั่นแล้วเนาะปลากระแยงเริ่มมาแล้ว
นี่น้อยๆนี่
เจ้าไอ้บัวสองทุ่มเขาก็เปิดเอิดมานะเท่าสองทุ่มทีเนาะ
นั่งอันนี้
เดอะสักพวกดอกกระนำกระดอกล็อกที่ที่หนา
เอาเท่า
เคยละอันบ่เคยก็ซื้อของ
เอาตุ้มมาเพียงเฮิมแล้วนะเนาะ
จักรยาน
เอาก็บ่หมดปลากระแยง เออ อยู่นอกไอ้ตัวนึง โอ้ ฟ้าฮ้องเลย มืดตึ๊บเลยเด้อ พุ่นเด้อ ทางพุ่น แน่ ปลาเสื่อม แน่ ได้ปลาตองน้อยแล้ว มาน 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 มาท่านอาชีพมินเด้อ เจตู้เย็นดะ
ได้ปลาเสื่อมไม่ได้แล้วยาย ปลาเสื่อมหนึ่งตัว
แน่ ตัวใหญ่บ่
บ่ใหญ่นะ
แน่ ปลาเสื่อมเริ่มเข้าแล้ว ทางหั้นปลาเสื่อม ทางนี้ปลาตอง เอา มีลุ้น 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 ตอนนี้เวลาก็น่าจะ 6 โมงแล้วค่ะพี่น้อง ค่ำแล้ว บัดมืดก็มืดอีหลีเนาะ มืดย้อนฝนล่ะ
นำเนาะ กระดำสะเดานี่เลย
มาเด้อ ปลาเสื่อมเด้อ ให้พ่อมกพ่อเกตเด้อ
เอามันมัน มันมัน มันมัน
บ่
ดอกยี่จะละสิอะเท่าจี ละว่าโจะจะละบิกมาจื้อจะละตะเลยอะเดะสะเฮีย ฮะ บ่เฮิมรอบไหน พอดีมีหมู่กันเนี่ยเลยเอาไป มีซิมเอ้ยเลย มานบ่ มานบ่ มืดแล้วบ่เห็นหุงแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ เสียหยัง
ปลาบู่ฮะ
ปลาบู่พี่อ้าย
โอ้ ได้ปลาบู่ส่ำแขนนี่
ตกใจหมดเลย
นึกว่าปลาค่อ โอ้
ปลาบู่นะเล็กก็ได้เนาะ ปลาค่อมันโดดแล้ว มันบ่ได้อยู่
โอ้ ปลาใหญ่เริ่มเข้าสะดุ้ง เอายายยกแม่ของเจ้า ปลาบู่พี่อ้ายทางพู้นทางนี้บ่แม่นปลาขาวซะบ่ เบิ่งดู หั่น น้อยๆ ก็เต้น
ตัวเดียว
ปลา เออ น้อยๆ ก็เต้น มืดแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยได้เมือปะเขาแล้ว บ่เห็นหุ่งแล้ว โทรศัพท์ไม่มีแสงแล้ว
ใส่ไฟตู้เนาะ ต่อไฟเด้อเนาะ
เออ
ไฟถนน
บ่เห็นหุ่งแล้วค่ะพี่น้อง มืดตึ๊บแล้ว ได้เมือปะเพิ่นตึกสะดุ้งแล้วค่อยก็ได้ เสียดายฝนลัด ถ้าฝนบ่ลัดกะสิลงมาไวกว่านี้อยู่ดอก ฝนลัด มาลุ้นปลาค่อนำยายนีก่อน จากรอบนี้ปลาค่อก็บ่จัก มีลุ้น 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 โอ้ย เสียง เสียงขนาดเสียง ปลาหยัง ได้บ่ ถ้ามานปลานี่ก็ 2 ทุ่มไปแล้วเขาจงเมือค่ะ พอก็ถ่ายตึกปลาเสื่อมค่ะพี่น้อง ถ้าตึกไอ้เบิ่งปลาเสื่อม ปลาเสื่อมมันสิมาค่ำๆ ค่ะ
นั่งรอปลาเขาก็ดู
แน่
ตัว
ปลาอะไรคะ ปลาขาว